กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีครับสำหรับด่าน 25-8 นะฮะ จริงๆ ควรเลเวล 142 ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นชื่อ monster หรือชื่อบอสก็จะเป็นสีแดงนะฮะทำให้ตียากขึ้นนะครับ แต่ถ้า CP 12-13M ก็สามารถทดลองได้นะ โดยที่เพื่อนๆจะต้องรีไปเรื่อยๆนะครับ รีหา buff ไปเรื่อยๆนะฮะ ให้ได้ buff rage regen หรือไม่ก็ Attack นะครับ ก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆนะยิง damage แข่งกับเวลาได้นะครับ ส่วนบอสตัวนี้นะฮะ บอส Bubble Fish ตัวนี้จะไม่ใบ้เรานะฮะ แล้วก็ไม่ลดเกรดเรานะทำให้เราสามารถยืนชนได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดหลบนะครับ พอเจอ buff attack แล้วนะฮะ ผมก็กดไปเลยนะครับ ยิงไปเรื่อยครับ ตัวมันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ยิงเพิ่ม damage นะ บอสตัวนี้จะลด speed เรานะครับ ซึ่ง speed นั้นก็เกี่ยวกับการหลบหลีกนะครับ ถ้าค่า speed มากกว่าค่า hit rate ก็ทำให้สามารถมีโอกาสหลบหลีกสูงขึ้นนะฮะ อยากสังเกตดูนะครับ ก็เลือดก็จะไล่กับเวลานะฮะ เทียบกับ 60 หลอดต่อ 54 วินะฮะ ก็เวลาก็ไปเร็วกว่านะฮะ เราก็ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าหลอดจำนวนหลอดจะไล่บี้เวลาทันนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็ใส่ที่บวก damage เป็นหลักนะครับ บวก buff damage เป็นหลักนะฮะ เช่น robot นะครับ แล้วก็สัตว์ที่บวกค่า Attack Power สูงๆนะฮะ เลือกไปเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นการ์ดแดงนะฮะ monster ที่เป็นการ์ดสีแดงนะครับ ก็จะให้ค่า Attack Power สูงนะฮะ ตอนนี้ก็ไล่เวลาทันแล้วนะฮะ หลอดเหลือน้อยกว่าเวลานะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาสชนะนะฮะ ก็ถ้าใครยังติดด่านนี้อยู่และชื่อบอสยังเป็นสีแดงนะฮะ ก็ให้ลองเอาเทคนิคนี้เป็นลองดูนะครับ จริงๆแล้วมันก็ใช้เหมือนกับทุกด่านนะครับ ใจความสำคัญก็คือเราต้องเลเวลให้ได้ตามเกณฑ์ที่ด่านมันกำหนดนะฮะ ถ้าเลเวลเราต่ำกว่าบอสนะก็ทำให้บอสเป็นชื่อสีแดงแล้วเราก็ตียากนะครับผม แต่เราสามารถแก้โดยการที่เรามี CP สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็แก้ได้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ส่วนการใส่สัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็ดูตามนี้เลยนะฮะที่ผมใส่อยู่นะครับ ตัวไหนที่บวกเยอะๆก็จะบวกค่า Attack Power สูงกว่านะฮะ ตอนแรกผมใส่ปลาบินอยู่นะฮะ ก็ไม่ work นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ